สวัสดีค่ะ ใบงานที่ 4 หน่วยวันลอยกระทงนะคะ เป็นใบงานนี้นะคะ เราก็จะได้รูปแบบนี้นะคะ อันดับแรกให้เด็กๆนะคะ ระบายสีให้สวยงามนะคะ ระบายสี ธูปเทียนนะคะ ให้สวยงามเลย จากนั้นนะคะใช้อุปกรณ์ในถุงนะคะ เป็นอุปกรณ์อันนี้นะคะ สีมันอาจจะเปิดนะคะ เนื่องจากว่าถุงซิปล็อกนะคะ มันอาจจะรั่วนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ค่อยๆเปิดออกมานะคะ ในนี้จะมีอุปกรณ์พิมพ์ภาพอยู่นะคะ นั่นก็คือ ก้านกล้วยที่แห้งแล้วนะคะ ที่ครูใช้ก้านกล้วยที่แห้งแล้ว เนื่องจากว่า มันจะไม่มียางเปิดปะนะคะ แต่สีเปิดปะแทน แบบนี้นะคะ แล้วก็แกะออกมาค่ะ เด็กๆต้องระบายสีให้เสร็จก่อนนะคะ ถึงจะพิมพ์ภาพได้นะคะ นี่นะคะเราก็จะได้ ก้านกล้วยแบบนี้นะคะ ให้ เด็กๆนะคะ เอา ทาสีเลยค่ะ เอาสีในซองออกมา สีในซองออกมา เอาสีทาบริเวณที่เป็นด้านนี้นะคะ พอจะให้ออกไม่ออกนะคะ แบบนี้ ให้มันนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ พิมพ์ลงไปเลย จึง กดนิดนึงนะคะ พิมพ์ให้แบบเป็น รูปกีบกระทงนะคะ ให้เป็นรูปกีบกระทงเลยแบบนี้ นะคะ แค่นี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อย พิมพ์ลงไปตรงๆนะคะ จับอันนี้นะคะ กดลงไปตรงๆนะคะ ให้เป็นกลีบกระทงแบบนี้ ก็จะได้เป็นการพิมพ์ภาพนะคะ พิมพ์ภาพจากก้านกล้วยนะคะ หรือถ้าที่บ้านใครมีต้นกล้วยนะคะ ไม่อยากใช้ก้านแห้งนะคะ ใช้เป็นก้านสดก็ได้ จะเห็นลายชัดกว่านี้นะคะ ค่ะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เด็กๆลองทำดูนะคะ